เปิดศักราชเส้นทางลูกผู้ชาย เราจะทำการตีบวก แบบเส้นทางลูกผู้ชายก็คือการตีบวกเนี่ยมี ID ผมแล้วก็ ID นี้ ID ของบีมแล้วก็จะมี ID อีกอันนึงเป็น ID ของจานเบสนะครับซึ่งทุกอันมีการตีส้มและตีแดงทั้งหมดนะครับอย่าง ID ผมเนี่ยจะตีโรดี้โดยตอนนี้โรดี้เนี่ยจำได้ไหมคลิปที่ผมเปิดได้ตัว97โรดี้ผมเม็ดเขียวนะครับโดยผมจะตีขึ้นเม็ดแดงแล้วเอาไปขายทิ้งครับไม่ได้ใช้เพราะว่าตอนแรกกะจะเอาใช้แต่ว่านั่นแหละมันเอาใช้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็จะเป็น ID ของจานเบสเนี่ยจะตีชิโนล่าเป็นเม็ดส้ม ส่วน ID นี้เจ้าของ ID request มาเลยว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ให้เกียรติเจ้าของ ID ครับเจ้าของ ID request มานะครับมีมาร์คเคอยู่8ตัวณปัจจุบันเจ้าของ ID บอกว่าตีเอนเดอร์สันให้หน่อยนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆเขาตีคุ้มยังไงมันก็ต้องไปโรดี้หรือไม่ก็เดอะบอยนะครับหรือไม่ก็ลูเบนดิอาร์ตแต่เจ้าของ ID ขอมาเป็นแอนเดอร์สันเราก็จะจัดเป็นแอนเดอร์สันให้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก็แบบตามคำขอของเจ้าของ ID เนาะถือว่าให้เกียรตินะครับนะ ID นี้ก็มีอยู่8ตัวนะครับโดยก็จะใช้สูตรรูเตี๋ยวนะครับสลับกับกดแบบปกติแล้วก็สลับกันไปกันมานะครับอ่ะเริ่มก่อนเลยครับ มา อันนี้ผมจะตีครั้งแรกก่อนให้จนส้มนะครับ ยังอยู่อีกไหม มาสักที แล้วมัน9ตัวพอดีเลยครับ มัน9ตัวพอดีไงครับทุกคน แอนเดอร์สัน เปรี้ยง เอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้ว เครียด เครียดเลยครับอย่างนี้ อันนี้ติด โอ้โห 20% แล้วทำไมอันนี้มันจะไม่ติดวะใช่ไหมทุกคน มา โอ้โห my god โอ้ อีก4ตัว เป้งโอ้โห ว้าว ถอยก่อน หาอะไรแป๊บ กายพร้อมอะไรพร้อมเราทำได้จวดจวดเบิ่มเบิ่มวันป๊อกวันป๊อก มาหน่อย จวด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  เออ ไป
แวนเพอร์ซี่ 94 เก่งไหมครับ
เอา ติดเหรอ เอาติดเฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่เห็นมันกระพริบเฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นว่ามันติดเดี๋ยวนะผมดูย้อนหลังแป๊บ ไป โอ้เลขมันขึ้นช้า เลขมันขึ้นช้า เลขมันขึ้นช้ามากมันกระพริบแบบนิดเดียว นึกว่าไม่ติด มาเว้ย เมล็ดแดงเมล็ดแดง จวดจวดครับน้องเลิฟเอามาต่อเอาวันป๊อกอันนี้ก็ละวันป๊อกว่ะถ้าเมื่อกี้เราตีต่อวันป๊อกเลยนะ เอารถมันจะบั๊กเลยไหมเนี่ย บั๊ก3ตัวติดไปละเอาเลยไหมล่ะ วันป๊อก โอ้ยไม่วันป๊อกว่ะ ฮะ ผมไม่เห็นเลข วันป๊อกอีกเดียววันป๊อกอีกดีวันป๊อกอีก วันนี้ไม่ป๊อกแล้วว่ะ อันนี้ไม่ป๊อกแล้วว่ะ อันนี้ไม่ป๊อกแล้วว่ะ โอ้แต่ สองเหลือง <laughs> Yes Yes sir โอเคครับ ID แรกก็เสร็จไป ก็ถือว่าได้มาเท่าไหร่นะสองส้มเกือบตาย ต้องบอกเลยว่าเกือบตายครับ ของแท้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณ น้องบีมด้วยครับนะขอบคุณ ID ของบีมด้วยครับผมเดี๋ยวไป ID ต่อไปเลยละกัน ID ที่2เป็น ID ของจานเบสนะครับผมนะของจานเบสนะครับก็ติดต่อมาให้ตีจากให้ตีตั้งแต่วันก่อนแล้วแต่ว่าจะได้ทำพร้อมกับ ID ของบีมเลยแล้วก็ ID ของผมเลยในวันนี้ก็เลยเอามานัดตีในวันนี้นะครับ ID นี้นะครับผมจะมีตีอยู่2ตัวหลักๆนะครับถ้ามันติดค่อยจะไปตัว3ตัว4ค่อยว่ากันคือจะตีอีซาร์ตัวนี้ โดยใช้ดูเด็กตีขึ้นเม็ดส้ม นะครับคือชอบสนุกอะเอาง่ายๆนะก็มีดูเด็กอยู่ประมาณ17ตัวนะครับผมแล้วก็มีมาร์คเคอยู่11ตัวนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มตีอีซักก่อนเลยนะครับมา เฮ้ย โอ้โห ไอ้เฮียไม่ติดเลย เออ ม่วงละ แดงไปมันป๊อก โอ้ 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 เออ นั่นแหละ แล้วไปเลยไง อุ้ย ไม่สูตรตัวนี้ไม่สูตรตัวนี้ไม่สูตร ตัวนี้ไม่สูตรตัวนี้กดไปเลย ไม่มีสูตร บอกว่าไม่มีสูตรไง ไม่มีสูตรจริงๆ สุดท้ายแล้วนะ โอ้ได้แค่เม็ดแดงชิบหายแล้วไงครับ ชิบหายแล้วไง แล้วไปทีเผลอเลยปะล่ะทีเผลอเลยละกันหนึ่งป๊อกเป้ง ขอเข้าสูตรเลยอย่างนี้ขอเข้าสูตร มาครับเข้าสูตร วันป๊อก วันป๊อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป้งโอ้ยมึงเอ้ย กว่า ก็กว่า โดนแล้ว มันเอาผมแล้วไง เมื่อกี้เราตีไปแล้ว2ใช่ไหมเมื่อกี้เราตีไปแล้ว2นะครับแล้วก็อันเนี้ยผมได้มาอีกเป็น7นะครับรวมทั้งหมดเป็นถ้าตีทั้งหมดนี้ไม่ติดก็จะเป็น9นะครับมา ตัวที่3ตัวที่4ถ้าติดเราก็ไปคลิกเลยตัวที่5 6 7แปะ โอ้โหแปะก็ยังไม่มา9โอ้โห9ก็ยังไม่มาลูก9ก็ยังไม่มาลูกเอ้ย9ก็ยังไม่มา ซิก หน้าเมื่อกี้แม่หมานรอบนี้เราไม่กดเข้าไปหน้าทีมละเรากดมาหน้านี้ครับมาซานฟรานซิสโกจัดให้พ่อดิลูก บทมึงจะวันป๊อกมึงก็วันป๊อกเลยเนาะ มาดิวะ เบิ้ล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  เบิ้ลไปต่อ มา โอกาสตายสูงมาก เฮ้ย80ไม่ติด80ไม่ติดแล้ว80ไม่ติดตี80ไม่ติด มันต้องมาว่ะ เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะ มึงแดกไปจะหมดแล้วนะจีโนล่า มา ทุกคน โอกาสตายสูงมากโอ้ ชิบหายแล้ว ไป โอ้ มาร์เค11ตัวโอ้โหไม่เรียกตัวเลย โอ้โหทุกคนหน้ามืดเลยว่ะโอ้โหจานเบสโอ้โห กราบขอไปด้วยครับ โอ้โห มากันต่อยังไม่จบเจ้าของไอดีนี้บอกว่าเอาสุดจานเบสบอกเอาสุดเติมมาอีก2ตัว มาดิ กล้าเสี่ยงกับแหลมแหลมก็กล้าเสี่ยงด้วยเหรอวะมาวะ มา มันจะไม่ส้มจริงๆเหรอวะไอจีโนล่า มันจะแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะไม่มาจริงเหรอ มันจะไม่มาจริงเหรอ คือจิโนล่าตัวนี้น่าจะวิ่งช้าเลยนะครับพอไปเล่นในเกมอ่ะน่าจะวิ่งช้าเลยครับมากันต่ออะไรมาละโอ้ทุกคนอันนี้คือการตีแบบทำร้ายจิตใจที่สุดแล้วนะไอ้ฟาน มึงเอาให้กูหน่อยวะน้อง เฮ้ย อีกแล้ว วันเลยดิ เชี่ยมันเป็นวันป๊อกตัวนั้น อะไรอ่ะ โอ้ โหไอดีนี้13ตัวครับรวมๆไม่ได้สักเม็ด มาฮะและนี่ก็อยู่ใน ID หลักของผมนะครับคอมีแดดดี้ต่อจาก2 ID อ่ะมานะครับมาร์คเค ID ผมก็อย่างที่บอกครับจะมีอยู่ประมาณ11ตัวนะครับนะก็2ตัวเนี่ยก็ได้รับมาจากตรงนี้นะครับกิจกรรมไข่นะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละแต่ว่าถ้าคลิปนี้ลงแล้วไม่รู้ว่ากิจกรรมจะหมดยังนะครับ นะครับแล้วก็ผมกดแพ็คเงินเพราะผมเติมแพ็คเงินไว้ด้วยนะครับ แพ็คเงินอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามันเติมแพ็คเงิน1ครั้งปุ๊บแล้วมันจะได้แพ็คเงินทุกวันนะครับไม่ใช่นะแพ็คเงินตรงนี้ถ้าเรากดในซื้อในราคา349 บาทเราก็คือได้เงินเนี่ยมา999 หน่วยเลยนะครับก็คือได้เท่านั้นเลยแต่ว่าเงิน999 หน่วยเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่เราให้ร้านกดแพ็คไปให้เลยยังไงนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากสุ่มแพ็คพวกนี้โดยเราลุ้นเราเองอะครับแต่ก่อนน่ะมันจะไม่มีทางได้เลยครับก็คือมันจะต้องให้ร้านสุ่มให้เท่านั้นนะครับแต่โดยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากสุ่มแพ็คนี้เองนะครับอยากลุ้นนักเตะ4ตัวนี้เองเราก็แค่เติมแพ็คเงินนี้ครับแล้วก็เอามาเปิดนะครับมันก็มีค่าเท่ากันนะครับนะครับเวลาแพ็คนี้ขายอยู่ในหน้านี้ก็349 บาทเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็สรุปแล้วก็คือมันราคาเท่ากันนั่นแหละนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแค่แพ็คเงินเนี่ยเติมมาให้เราสุ่มเองแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปขอเช็คมาร์เคก่อนว่ามีกี่ตัว นะครับ มา มาร์เคนี่เลยนะครับผม11ตัวนะครับตามที่ผมคิดคำนวณไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตีตามคำสัญญานะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมตีโรดี้ขึ้นเม็ดแดงนะครับผมก็จะตีโรดี้ขึ้นเม็ดแดงถ้าเหลือนั้นเดี๋ยวผมจะไปใส่เมสซี่นะครับหรืออาจจะไปใส่มัลดินี่นะครับผมนะแต่น่าจะใส่เมสซี่แหละ มาลุยกันเลยครับโรดี้ เม็ดแดงครับ ต้องมาแล้วเว้ยต้องมาแล้วหว่า เอ้ยบวงง่ายบวงง่ายอย่างนี้พอว่าได้ บวงง่ายอย่างนี้พอว่าได้หน่อยอ่ะแล้วไปแดงเลยไหมล่ะจบแดงเลยไหมเอ้ยยังอยู่ ยังอยู่เดี๋ยวเข้าสูตรก่อนครับขอเข้าสูตรก่อนนะ ขอเข้าสูตรก่อนอะไรเยอะด้วย มา เข้าสูตรเข้าสูตรให้เด็กมันนับถือด้วยว่ะ ไปแดงแล้ว และโรดี้ไงลูก โรดี้จ๋า มาดิเอ้ย สวยจับสวยจับน้องๆโรดี้เม็ดแดงจบไปก็ผมโดนไป2ตัวนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือตีไม่ได้แบบใช้สูตรเลยนะครับก็คือแบบตีกดไปนะครับผมแต่ตัวนี้ใช้สูตรนี้ก็ถือว่ามาเยอะนะครับเดี๋ยวขอไล่สูตรกันต่อนะครับผมที่ฟิลิปเป้ ไปเม็ดส้มครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเนี่ยตีขึ้นจนกว่าจะขึ้นเม็ดส้มนะครับเดี๋ยวตีขึ้นจนกว่าจะขึ้นเม็ดส้ม และไปที่เมสซี่นะครับผม เอ้ย เฮีย เฮียจัดไปเฮียเฮียมา เฮีย เฮียแม่แบบเฮียแข็งโป๊กเลยว่ะเฮียแข็งโป๊กเลยทุกคนเฮียผมแข็งจัด เฮ้ยไม่ขึ้น โอ้โหสามที สามทีมาเลยไง สามทีมาเลยไง เฮีย เฮีย เฮียผมแข็งจัดทีเผลอมาดิโอ้ เฮียจะเอาจริงจะมาเฮีย มา เอ้ย สวยครับพี่ดีครับผม เฮีย101เป็นที่เรียบร้อยครับ สวยจ้า และเราเหลืออีก2ตัวเดี๋ยวจัดให้น้ำมันเลย มา แล้วตีแบบสูตร1นะ
2,000 years later.
ของแท้14 15ตัวครับ นะ โอ้โห น้าไม่มาว่ะนะ โอ้โห โอเค11ตัว ได้จากเขียวเป็นเม็ดแดง1ตัวได้เม็ดส้ม1ตัวก็ รวมๆก็ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับผมนะยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับน้องๆ ก็คลิปตีบวกเส้นทางของลูกผู้ชายก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะรวมๆมาร์ทเคไปกี่ตัววะ ID บีมเนี่ย8ตัวจานเบส13ตัว ID ผมอีก11ตัวนะครับผมก็รวมแล้ว30กว่าตัวเลยครับ ID จานเบสหนักสุดนะครับ ID ที่2หนักที่สุดเลยนะครับไม่ติดเลยนะครับอีซ่าก็ไม่ได้เป็นส้มไม่ได้เป็นส้มสักตัวนะครับนี่แหละมันก็ ให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันก็มีท่วมมีเจ๊งถมเถกันไปนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปตีบวกเส้นทางของลูกผู้ชายนะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปบ้าๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ความเป็นลูกผู้ชายของเราด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ